สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม <coughs> วันนี้หน้างานอยู่ที่สีคิ้วนะครับผมงานสีคิ้วกับชุด แท้งค์น้ำหอสูงนะครับโคราชโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับชุดนี้ก็งานของลูกค้าก็วันนี้ก็จะเก็บงานนะครับผมเก็บรายละเอียดงาน ของลูกค้า นะครับ ชุดนี้ ตัวหอถังเซตนี้ไม่มีหลังคานะครับผมอันนี้ตั้ง งานสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ในบ้านนะครับผมก็ความสูง 6 เมตรนะครับ ก็จะใช้ในบ้านได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะเนื่องจากความสูง สำหรับงานบ้านชั้นเดียว 2 ชั้นนะครับ2ชั้นก็สัก9เมตรก็กำลังดีนะครับ อันนี้ก็ชั้นเดียวก็ 6 เมตรนะครับ แรงดูดน้ำก็จะสวยๆเลย นะครับ วันนี้ก็ทีมงานก็ เก็บ รายละเอียดของงานนะครับผมเก็บน้ำนะครับ ตัว หอถังก็จะสูบนู้นครับจากมุมนู้นนะครับ เป็นงานโซลาร์เซลล์ตั้งอยู่ด้านบนด้านนอก ก็จะดันขึ้นมาขึ้นเขาขึ้นมานะครับ ขึ้นมานะครับ ตามท่อครับ ตัวนี้ เราก็จะมา เก็บ นะครับขึ้นหอถังใส่ลูกลอยนะครับเป็นระบบลูกลอยทำงานอัตโนมัตินะครับผมเซตนี้ งานอัตโนมัติ ตอนนี้ทีมงานก็เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ตอนนี้หอสูงท่านใดสนใจนะครับ ผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ นะครับที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม